สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับวิชาดนตรีชั้นป .1 วันนี้เรามาเรียนเรื่องเพลงสำคัญของชาติไทยนะครับ โดยคุณครูกันตพลวงศ์ตระกูลวัฒนา หรือเด็กๆจะเรียกง่ายๆว่า KruMan ก็ได้นะครับ เด็กๆรู้ไหมครับ เพลงสำคัญของชาติไทยมีกี่เพลง มีเพลงอะไรบ้าง ถ้ายังไม่รู้เรามาเริ่มบทเรียนกันเลยดีกว่าครับ เพลงสำคัญของชาติ คือเพลงที่มีเนื้อร้องและทำนองที่แสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และทำให้เกิดความรักความสามัคคีและความผูกพันของคนในชาติเรานะครับ เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันดีกว่าครับว่ามีเพลงอะไรกันบ้าง เพลงชาติไทย เป็นเพลงที่แสดงถึงความเป็นเอกราช และมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เป็นการแสดงถึงความสามัคคี ความรักชาติ แม้ชีวิตก็สละเพื่อชาติได้ ขณะยืนเคารพธงชาติเราควรร้องเพลงชาติไทยด้วยนะครับ เราจะยืนเคารพธงชาติไทยในตอนเช้าในเวลา 8 นาฬิกาหรือ 8 โมงเช้าและตอนเย็นในเวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นนั่นเองครับเด็กๆ ทีนี้เนื้อเพลงชาติเป็นอย่างไรและร้องอย่างไร เรามาฟังกันต่อเลยนะครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงชาติไทย เด็กๆจะเห็นได้ว่าเพลงชาติไทย จะสอดแทรกเนื้อหาของความเป็นชาติ ความสามัคคี ความจงรักภักดี ความเสียสละของบรรพบุรุษของเราเอาไว้ในเพลงด้วยนะครับ วันนี้คุณครูขอจบเรื่องเพลงสำคัญของชาติเพลงแรกไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไรที่เป็นเพลงสำคัญของชาติ เด็กๆอย่าลืมติดตามในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ